ฝากแล้วครับทีมงานหนังกลางแปลงครับ นี่ศิษย์โสภา ภาพยนตร์ ที่กำลัง เตรียมของอยู่นะครับ รอบนี้นำ18 นิ้วมานะครับรอบที่แล้ว15 นิ้วนะครับ แดดร้อนๆครับแดดร้อนๆ อันนี้ทีมงานโสภาภาพยนตร์ครับวันนี้งานที่2ครับ ทำการติดตั้งเกือบเสร็จแล้วครับนี่ลองไฟครับลองไฟ วันนี้เอา18มานะครับข้างละ3นะครับข้างละ3ใบครับ ต้นเสียงยังเป็นชุดเดิมครับ ระบบสันซาวอิเล็กทรอนิกส์สุพรรณบุรี เป็นแท่นงานประกอบนะครับ แท่นทุกตัวเป็นงานประกอบหมดเลยนะครับใครสนใจก็เม้นมาสอบถามได้นะครับ ลองเสียงนะครับ อุ้ย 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 วันนี้กำลังติดตั้งจออยู่นะครับ งานที่2ครับงานที่2ครับของทีมงานศิษย์โสภานะครับ อันนี้เป็นปีครับ ปีครอสครับครอส สันสายอิเล็กทรอนิกส์ครับงานประกอบนะครับสนใจก็สอบถามได้นะครับ งาน ทุกตัวเป็นงานประกอบหมดนะครับงานท่านประกอบครับ ไม่มีขายตามท้องตลาดนะครับ สั่งทำได้นะครับสันซาวอิเล็กทรอนิกส์สุพรรณบุรีเหมือนเดิม เราฉายกันในค่ำคืนนี้ครับ ยันว่างครับยันว่าง เจ้าภาพบอกแล้ว โอ้ย ว่า18มันอกหักก็